วันนี้เราจะมาทำ Quesadilla นะคะ ใช้ชีสค่ะ ชีสเม็กซิกันนะ ถั่ว นี่คือซื้อแบบกระป๋องมาเลย แล้วก็มี ตอติญ่า และแป้ง จะทำแบบนี้ค่ะ แต่จะทำเป็นชีสอย่างเดียวให้เอลาน Quesadilla Quesadilla ก็คือเป็น ตอติญ่า กับ ชีส ด้วยกันแล้วเป็นชีสของแบบ วาฮาก้าอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบเหมือนเป็นเชือก เหมือนจะเป็นเชือกอย่างเงี้ยนะคะ มันจะฉีกได้เหมือนไก่ นี่ฉีกได้เหมือนไก่ แล้วมันจะละลายเวลาเอาไป โดนความร้อนนะคะ นี่ อันนี้แพมทำเป็นนะ แพมเคยทำที่เชียงใหม่ ถ้าบ้านเรานมมันจะแพงที่นี่นมถูก นี่เห็นไหมคะ เป็นอย่างนี้ อันนี้กำลังตื่นนะหน้าก็เลยจะแปลกๆหน่อยนึง แล้วก็เราจะใส่ ถั่วดำบด ปกติเขาทำเอง แต่นี่ซื้อเป็นกระป๋อง แต่ถ้าทำให้เด็กเด็กก็ไม่ค่อยชอบถั่วดำบด เด็กก็จะใส่อาจจะใส่เป็นเบคอน ใส่ Chorizo ใส่เนื้ออะไรเงี้ยค่ะ แต่เราจะทำให้เอลาคือชีสกับแป้งตอร์ติญ่า รอบนี้พูดถึงเรื่อง Quesadilla ต่อ ทำจากแป้ง ตอร์ติญ่าแบบแป้งสาลี เราซื้อของยี่ห้อนี้ค่ะ เราก็จะเอาไปจี่บนกระทะใส่ชีสแล้วก็พับนะคะ โอเค เดี๋ยวทำด้วยกัน โอเค กระทะนะคะ ก็คือตั้งไฟคือร้อนได้ที่มาก เราก็จะใส่แผ่นแป้งนี้ลงไป โอเค แผ่นแป้ง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ชีสลงไปค่ะ ถ้าใครชอบถั่วดำก็คือทาถั่วดำไปเลย แต่ถ้าใครไม่ชอบก็คือตัดไปเลยนะ ใครชอบเนื้อ ใครชอบเบคอน ชอบอะไรก็แอดลงไปนะคะ ถ้าบ้านเราไม่มีชีสตัวนี้น่าจะใช้ตัว พวก โมซาเรลล่า ออเชดาหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ผสมกันได้ที่มันละลายนะ แต่ชีสนี้เนี่ยมันจะเหนียว มันจะหนึบ อร่อยมากอะค่ะ เราจะพับ อย่างเงี้ย อันนี้กระทะของที่บ้านนะ ก็จะเป็นแนว <laughs> ของก็เท่าที่มีนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ จีไปเรื่อยๆพลิกด้านไปอะไรเงี้ยนะ รอแป๊บนึงนะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะกลับด้านนะคะ นี่แฮมกลับไปแล้วรอบนึงนะ ด้าน ทีนี้ แผ่นต่อไปเราจะใส่ ตัวถั่วดำ ใช้มือสองข้างไม่ได้ เดี๋ยวขอเปิดก่อนแล้วให้ดูนะ ออกมาแล้วค่ะ ดำ อ๋อ ประมาณนี้ ทำอีกแผ่นหนึ่ง รอบนี้เราจะใส่ถั่วด้วย รอบนี้จะใส่ถั่วด้วยนะ ไป Then we're gonna add this จริงๆมันจะมีแบบ ถั่วดำแบบทาได้ที่มันบดให้ละเอียดนิดนึงอะค่ะ อันนั้นก็จะง่ายกว่าเหมือนเราทาแยม เราก็จะพับ ลงไปเลยนะคะ ทำอีกนะคะ นี่เพิ่งใส่ชีสลงไปใส่เยอะหน่อย ถ้าทำขายนี่คงจะเจ๊งอะ โอเคเราจะพับไปอีกนะคะ โอ้โห พลิกไปอีกรอบหนึ่งนะคะ อีก
Igual le traemos, nosotros te cobra 30, 25 pesos por llevarte, traerlo, son como 60 pesos.
Claro.
¿Está desde hoy?
Sí.